คือเป็นราคานี้คือจริงไหมพี่ผมถามจริงๆเลย
จริงๆครับ
จริงๆเลย
ราคานี้ <laughs> ประมาณนี้ครับ
ไม่ไม่ได้แบบโกหกไม่ได้เมคใช่ไหมพี่
ใช่ครับอ่าอันนี้ยังเหลืองบอีกประมาณสองแสนกว่าบาทก็น่าจะพอดีงบอะครับ
พอดีงบ
กะเออตั้งไว้เหลือประมาณสองแสนกว่าบาทก็เหลือแค่ ติดกระจกแล้วก็ทาสี
อืม
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมหนึ่งล้านบาททำได้จริงนะอันนี้คือพี่เจ้าของก็มารีวิวกับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูบ้านโมเดิร์นด้านหลังนะหลังนี้ถามว่าโคตรถูกเลยท่านผู้ชม นะครับตามหน้าปกที่แจ้งไว้หนึ่งล้านบาทนะครับกับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยสองร้อยกว่าตารางเมตรขึ้นนะครับถ้าท่านใดพร้อมแล้วเนี่ยวันนี้ผมมีพิธีกรสุดหล่อด้วยก็คือพี่เจ้าของบ้านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนงั้นเราไปคุยกับพี่เจ้าของบ้านกันเลยครับ Let's go มาครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากพี่เจ้าของบ้านนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพี่เจ้าของบ้านกันนะครับ นี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นครับพี่เจ้าของบ้านแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับตั้มครับผม
อ๋อพี่ตั้มนะครับ
ครับ
อันนี้คือพี่ตั้มเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเจ้าของบ้านเลย
อ่าพี่ตั้มนี่คือเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็อันเนี้ยแบบบ้านหลังเนี้ยบ้านโมเดิร์นคือพี่คิดเองหรือว่าดูมาจากไหนครับพี่
ก็ดูมาจาก Google
Google
หาแบบมาจาก Google ครับ
ครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่ตั้มออกมาบอกรายละเอียดผมสักนิดนึงครับพี่
เนี่ย
คือตัวบ้านหลังนี้เดี๋ยวถามก่อนครับหลังเนี้ยงบประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ก็ตั้งงบไว้ประมาณล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
ใช่ครับตอนนี้ก็หมดไปประมาณเจ็ดแสนนะ
ตอนนี้เจ็ดแสน
ครับ
นะครับอ่ะพี่ตั้มครับเจ็ดแสนนี่คือเป็นค่าของค่าแรงเลยหรือว่าเอ่อเป็นค่าแรงช่างอย่างเดียวแล้วก็วัสดุพี่ตั้มซื้อครับ
ก็คือค่าแรงนี่ช่างเขาจะมาเหมาสามประมาณสามแสนนิดๆแล้วก็ค่าของก็ออกเอง
อ๋อค่าของพี่ตั้มซื้อเองทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ครับตัวบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยขนาดเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่
สองร้อยยี่สิบสี่ตารางเมตร
ตารางเมตรใช่ครับ
ครับขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ครับพี่
กว้างหน้ากว้างของตัวบ้านนะครับจะกว้างอยู่ประมาณสิบสองแล้วก็ ยาว สิบ สิบห้า สิบหกตารางเมตร
ครับ
เอ้ยสิบห้า สิบหกเมตร
ครับผมนี่นะครับท่านผู้ชมหลังคาพี่ตั้มใช้เป็นหลังคาอะไรครับเนี่ย
เป็น พี ยู โฟม
ครับแล้วในส่วนของอิฐนะครับผนังพี่ใช้เป็นอะไรครับเนี่ย
ก็อิฐบล็อกธรรมดา
อิฐบล็อกธรรมดา
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวให้พี่ตั้มพาไปชมด้านในผมก่อนที่จะเข้าไปชมเนี่ยหลังนี้มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับพี่
ทั้งหมดสี่ห้องนอนสองห้องน้ำ
สี่ห้องนอนสองห้องน้ำโอ้โหท่านผู้ชมว้าวมากนะตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับคือมาถ่ายทำโครงสร้างให้ดูก่อนนะฮะนี่ครับ
ครับ
นี่เข้ามาก็ตรงนี้พี่ตั้มทำเป็นแบบเป็นระเบียงบ้านใช่ไหมครับพี่
เป็นระเบียงบ้านตรงนี้ระเบียงหน้าบ้าน
ครับ นี่แล้วก็มีเสาโชว์ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับพวกกระเบื้องพวกอะไรนี่คือพี่ตั้มซื้อเองทั้งหมดเลย
ซื้อเองหมดเลยครับ
โหท่านผู้ชมเข้ามาเนี่ยก็คือว่าเป็นเอ่อกระเบื้องกรานิโต้หกสิบคูณหกสิบเป็นแบบลายไม้ อันนี้คือพี่ตั้มไปเลือกเองเลยใช่ไหมฮะ
เลือกเองเลยครับ
ครับค่าแรงช่างเนี่ยสามแสนกว่า
สามแสนนิดๆซื้อเอง
ค่าของเนี่ยพี่ตั้มซื้อเอง สองร้อยยี่สิบสี่ตารางเมตรประมาณ
สองร้อยยี่สิบสี่ประมาณครับ
หน้ากว้างสิบสี่ยาวประมาณสิบหกใช่ไหมฮะ
สิบหกใช่ครับ
อ่านี่ครับท่านผู้ชมประมาณแบบนี้ นะครับนี่ฮะ นี่แล้วเดี๋ยวให้พี่ตั้มพาชมด้านในไอ้ส่วนระเบียงนี่กว้างยาวเท่าไหร่พี่ตั้มพอทราบไหมครับ
อันนี้ยาวหกกว้างสี่ครับ
อืม
ระเบียงหน้าบ้าน
ครับระเบียงหน้าบ้านก็ยี่สิบสี่ตารางเมตรแล้วท่านผู้ชมออกแบบดีลงตัวนะแล้วที่สำคัญเนี่ยราคาอันนี้คือเป็นราคานี้คือจริงไหมพี่ผมถามจริงๆเลย
จริงๆครับ
จริงๆเลย
ราคานี้ <laughs> ประมาณนี้ครับ
ไม่ไม่ได้แบบโกหกไม่ได้เมคใช่ไหมพี่
ใช่ครับอ่าอันนี้ยังเหลืองบอีกประมาณสองแสนกว่าบาทก็น่าจะพอดีงบอะครับ
พอดีงบ
กะเออตั้งไว้เหลือประมาณสองแสนกว่าบาทก็เหลือแค่ ติดกระจกแล้วก็ทาสี
อืม
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมหนึ่งล้านบาททำได้จริงนะอันนี้คือพี่เจ้าของก็มารีวิวกับผมด้วยนะครับ ต่อมาเข้ามาเป็นเอ่อ ห้องโถงห้องโถงพี่พี่ตั้มใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้โหอย่างนี้นี่ตารางเมตรละสี่ร้อยกว่าบาทไหมพี่
อันนี้ตกสามร้อยสามร้อยไปดีสามร้อยสิบห้าบาทที่ตอนที่ไปซื้อมานะสามร้อยสิบห้าบาทต่อตารางเมตร
สามร้อยสิบห้า ครับ แล้วหลังเนี้ยที่เอ่อพี่พี่ตั้มได้คุยกับช่างเนี่ยว่าถ้าเหมาค่าของค่าแรงเลยเนี่ยช่างเขาตีเท่าไหร่พี่
ช่างตีตารางเมตรละ หมื่นห้าค่าข่าวของค่าแรงคือทั้งหมดเลย
ครับจบที่เท่าไหร่อะพี่
จบนี่ น่าจะตกล้านสี่ล้านห้า
ล้านสี่ล้านห้า
ใช่ก็เลยช่างเขาถามว่า ลองวัดดวงดูไหมออกค่าแรงอย่างเดียวเดี๋ยวเหมาค่าแรงเดียวค่าของไปซื้อเอา
อืม
เอ่อถ้าเกิดเกินงบก็เกินไปถ้าเกิดต่ำกว่างบก็ถือว่าดีไป
โหเราประหยัดไปสี่แสนเลยเดี๋ยวครับ
โชคดีไป ประหยัดตกสี่แสน
เราซื้อวัสดุเอง
ใช่ครับ
อันนี้ช่างเขาก็คำนวณวัสดุให้พี่ตั้มทั้งหมดเลย
ใช่
พี่ตั้มก็ไปซื้อมาตามที่ช่างเขาบอกเนี่ยแหละฮะ
ใช่เดี๋ยวไปซื้อของมากองไว้ให้ช่างแล้วก็ช่างมาทำเลย
อืมนี่ครับเข้ามาก็เป็นห้องโถงนะครับอันนี้เข้าไปได้ไหมครับพี่ตั้ม
เข้าได้ครับ
ครับห้องแรกทางด้านขวามือนี่เป็นห้องอะไรครับพี่
อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ครับ
พี่ตั้มพาผมเข้าไปชมหน่อยฮะ
สี่ ใช่สี่คูณสี่คูณห้า
สี่คูณห้า
ใช่ครับ
โอ
ห้องนอนให้ญ่สี่คูณห้า
ท่านผู้ชมห้องนอนใหญ่มากหน้าต่างห้าบานเลย นี่ครับนี่ขนาดยังไม่เสร็จนะยังสวยขนาดนี้ก็คือว่าที่ดีเนี่ยคือเราซื้อวัสดุเองพี่ตั้มก็เลือกแบบแต่ละห้องคนละลายคนละสีอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมนะฮะเจ้าของบ้านมารีวิวเองนะไม่ได้มีโม้งนะเอ้ยไม่ได้มีเมคนะแล้วอิฐเนี่ยพี่ตั้มก็บอกแล้วว่าใช้เป็นอิฐบล็อกใช่ไหมฮะ
อิฐบล็อกธรรมดาครับ
อ่าอิฐบล็อกธรรมดาไม่ใช่อิฐมวลเบานะครับ นี่ครับตอนนี้ช่างกระเบื้องเขาก็กำลังยาแนวอยู่นะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูต่อได้ไหมครับพี่
ได้ครับผมเข้าไปเลย
ครับ ต่อมาเดี๋ยวผมขอนำเลยนะทางด้านซ้ายมือ ตรงนี้เป็นห้องครัวครับพี่
อันนี้ห้องครัวครับ
อ๋อห้องครัวเป็นแบบโอเพนอย่างเงี้ยฮะ
ห้องครัว ใช่อันนี้น่าจะสี่คูณหก
อ๋อห้องครัวสี่คูณหกท่านผู้ชมหน้าต่างสองบานประตูออกไปด้านหลังด้านนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ด้านหลัง
ครับแล้วก็ห้องนี้โหห้องนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับพี่
ใช่สี่คูณสี่
ห้องนี้สี่คูณสี่หน้าต่างสองบาน
ใช่ครับ ห้องที่เหลือสี่คูณสี่หมดเลย
อ๋อที่เหลือเป็นสี่คูณสี่ท่านผู้ชม
เป็นสี่คูณสี่หมดเลยครับ
นี่ฮะ นี่ นะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออำเภอบ้านค่ายไหมพี่
อำเภอปลวกแดง
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ใช่อำเภอ อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ต้นคลิปผมบอกอำเภอบ้านค่ายนะจะผิดนะ นะครับแล้วก็โซนอื่นเป็นห้องอะไรบ้างครับพี่
ตอนนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำ
ครับ อ
ครับนี่เป็นห้องน้ำสืองห้องยังไม่เสร็จ
ม ตรงนี้เป็นห้องนอนที่สามใช่ไหมพี่
ห้องนอนที่สาม
ห้องนอนนี้ก็สี่คูณสี่เหมือนกันนะครับ
อันนี้สี่คูณสี่เหมือนกันครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมห้องนอนนี้เป็นสี่คูณสี่เหมือนกันหน้าต่างบานหนึ่ง แต่การฉาบการอะไรเขาก็โอเคนะพี่ นะครับอันนี้คือพี่ชอบผลงานช่างไหมฮะเนี่ย
ถูกใจเลยครับ
ราคาก็ถูก
ได้เลย ราคาก็ถูก
ใช่ครับอ๋อตรงนี้จะเป็นสองห้องน้ำ
ฝีมือก็ดี ครับนี่เป็นสองห้องน้ำ
อันนี้คือไม่มีห้องน้ำในตัวนะพี่นะก็คือว่าจะแยกไปเป็นสองห้องน้ำแบบนี้
ใช่ห้องน้ำ
นี่นะครับท่านผู้ชม
แยก
ตอนนี้งานยังไม่เสร็จนะคือผมมาให้ดูผลงานช่างนะครับแล้วก็เจ้าของบ้านนะครับพี่เขาก็มารีวิวด้วยว่าราคาเป็นราคานี้จริงนะบางคนบอกค่าแรงอย่างเดียวหรือเปล่าล้านหนึ่งไม่ใช่นะครับค่าแรงอย่างเดียวเท่าไหร่ครับพี่
สามแสนสามแสนนิดๆตะกี้ลองคำนวณสามแสนสาม
อ่าแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นค่าของพี่ตั้มซื้อเอง
ใช่ครับ
ก็ย้ำกันอีกทีนะท่านผู้ชมอีกห้องนอนนี้หนึ่งเป็นห้องนอนที่สี่ใช่ไหมพี่
อันนี้ห้องนอนที่สี่
โหนี่ท่านผู้ชมห้องนอนที่สี่ก็เป็นขนาดสี่คูณสี่ใช่ไหมครับ
ครับ
โหห้องนอนพี่ตั้มเยอะไปว่าแบบบ้านพี่ครอบครัวใหญ่เลยนะ
<laughs> ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
นะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมสี่ คูณสี่ทุกห้องเลยมีห้องนอนแรกที่เป็นห้องนอนใหญ่
ครับ
แล้วในส่วนของห้องน้ำขนาดใหญ่ไหมครับพี่
ห้องน้ำจะเป็นสองคูณสอง
สอง
สองห้องเลย
อืมท่านผู้ชมใหญ่อยู่นะ
ครับสองคูณสองคูณสูงสามเมตร
ครับและส่วนตัวฝ้าพวกนี้สูงเท่าไหร่พี่สามเมตรเหมือนกันไหมฮะ
สามเมตรเหมือนกัน
อืมก็โฟอากาศได้ดี
สามเมตร
นะครับนี่ฮะแล้วถ้าเขาแบบอยากจะสร้างเนี่ยเขาจะติดต่อช่างได้ไหมพี่หรือว่าเออรอเสร็จก่อนหรือยังไงครับพี่ตั้ม
ก็เดี๋ยวรอเสร็จก่อนดีกว่าแล้วก็คุยกับช่างก่อนว่าเขาจะทำนอกสถานที่ครับ
โอเคก็
เพราะว่างานเขาเยอะ <laughs> ช่วงงานเขาเยอะจริง
อ๋อครับ อันนี้ก็คือผมถามให้ท่านผู้ชมเนาะก็อยู่ที่เจ้าของบ้านนะการให้เบอร์ไม่ให้เบอร์เพราะว่าพี่ตั้มอยากให้ทำบ้านพี่เสร็จก่อนเนาะ
จะ
แล้วเดี๋ยวตอนเสร็จแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะมารีวิวให้ได้รับชมแล้วก็ขอเบอร์จากพี่ตั้ม
ได้ครับ
นะครับก็คือเป็นราคานี้จริงๆนะพี่เนาะ
ครับราคาประมาณล้านหนึ่งน่าจะจบแล้ว
ล้านหนึ่งไม่เกินตอนนี้พี่ตั้มหมดไปเท่าไหร่นะครับพี่
ตอนนี้หมดไปประมาณเจ็ดแสน
เจ็ดแสนรวมค่าช่างเหรอครับ
รวมค่าช่างช่างเบิกไปประมาณสิบห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เบิกไปประมาณแสนห้าแล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสนห้าแล้ว
ใช่
ก็เหลือประมาณแสนห้า
ก็ เหลือแสนห้าเหลือค่าช่างอีกแสนห้า
ครับ ท่านผู้ชมคุ้มค่ามากนะแล้วก็ได้ตัวบ้านที่ใหญ่หลังคาก็เป็น เอ่อ พี ยู โฟม เพราะว่าพี่ตั้มซื้อของเอง
ครับ
สรุปคือส่วนต่างเนี่ยถ้าเหมาค่าของค่าแรงโหส่วนต่าง สี่ถึงห้า แสนเลย
ใช่วัดดวงเลย
อ๋อพี่ตั้มก็เลย
<laughs> คิดถูกเลย
ช่างเขาบอกว่างั้นซื้อของเองไหม
วัดดวงลองดู เออลองซื้อของเองเลย
ท่านผู้ชมหนึ่งล้านบาทเราซื้อวัสดุเองทั้งหมดแล้วก็
อืม อืม
ช่างเขาจะบอกรายละเอียดแต่จริงๆพี่ตั้มกลัวไหมครับเรื่องว่าช่างเขาคำนวณผิดแล้วแบบว่าเราซื้อของมาเยอะทำให้แบบว่าเราขาดทุนอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ พอผมผมก็พอเป็นช่างอยู่ด้วย
อ๋อพี่ตั้มก็พอแบบรู้ว่า
เออก็เลยพอรู้ว่าต้องใช้เหล็กอะไรประมาณไหน
ประมาณขนาดไหน แล้วนี่เราเราต้องไปซื้อทุกครั้งที่เขาแบบว่าเอ่อ
ใช่เราก็ต้องดูงานด้วย
ของขาด
ดูงานว่าคืบหน้าไปถึงไหนเราก็ซื้อของมาไว้รอช่าง
อืม สมมุติแบบปูนขาดสองลูกพี่ตั้มก็วิ่งไปซื้อมาให้เขา
ต้องวิ่งไปซื้อให้ของขาดก็ต้องวิ่งไปซื้อเลยครับ
อ๋อ อ่าตรงนี้เป็นแบบว่าเหมือนเป็นข้อเสียของว่าเราซื้อของเอง
ใช่เออเราต้องเสียเวลาหน่อย
อ่าแต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็เป็นเหมาค่าของค่าแรงดีกว่าใช่ไหมครับ
เออ อ้าวเหมาค่าของได้อย่างนั้นนะถ้าเกิดแบบทำงานโรงงานอะไรก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เหมาไปเลยจบจบ
อืม อืมเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปซื้อ
ใช่ครับ
นี่นะฮะท่านผู้ชมก็เป็นประมาณแบบนี้พี่ตั้มเจ้าของบ้านมาบอกเองนะถือว่าสวยมากนะครับออกแบบดีเดี๋ยวรอเสร็จแล้วอันนี้เสร็จประมาณไหนครับพี่ตั้มหลังนี้ที่จะเสร็จพี่
ก็ กะไว้สิ้นปี
สิ้นปี
สิ้นปีนี้ครับ
ครับ
กะว่าจะเสร็จแล้ว
เฉพาะหลังนี้ใช่ไหมพี่
เฉพาะหลังนี้
นี่นะฮะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวถ้าผมได้ผ่านมาเดี๋ยวผมจะมาขอพี่ตั้มรีวิวใหม่หรือว่าถ้าพี่ตั้มอยู่แล้วก็ขอพาพี่ตั้มพาชมเลย
ครับ เออได้ได้
โอเคนะครับใครรอเบอร์ช่างนะงานถูกอันนี้คืออยากเน้นย้ำถามทีคือราคานี้จริงเหรอพี่ถ้าผมสงสัยเหมือนกันนะอะจริงไหม
ใช่
จริงถ้าช่างเขารับงานเขาก็รับให้ราคานี้ไหมพี่
<laughs> จริงอ่ะ
หรือว่าอาจจะแพงกว่านี้หน่อยหรือยังไง
แพงกว่านี้หน่อยเพราะนี้ญาติกันครับ
เป็นญาติกัน
อ่าเป็นน้า
อ๋อเป็นน้าแต่ก็ยังทำได้นะถ้ามองแล้วว่าไม่ใช่ญาติกันเขาทำราคานี้ก็คือช่างเขาไม่หนีไม่อะไรนะพี่เนาะ
ครับ เออ ใช่ครับ
ก็คือยังมาทำอยู่ตลอดใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่ครับก็ได้รับคำตอบจากพี่เจ้าของบ้านแล้วนะแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยจะมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกผมว่าคุ้มสวยเดี๋ยวรอตอนจบน่าจะสวยกว่านี้แล้วสีภายนอกภายในเนี่ยพี่ตั้มมองไว้เป็นสีอะไรพี่
อืม ก็กะว่าจะสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
อ๋อน้ำเงินแบบเทาๆอย่างเงี้ยครับโมเดิร์น
ออกสีน้ำเงินเออน้ำเงินเข้มเข้ม modern หน่อย
อ๋อแล้วสีพี่ใช้ยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ยังยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปดูกัน
อ๋อยังไม่แน่ใจใช่ไหมอ่าเพราะว่าเห็นกระเบื้องสุขภัณฑ์พวกนี้เดี๋ยวพี่ตั้มพาผมไปดูสักนิดนึง
ต้องไปดู ครับ
คือผมว่าว้าวเลยนะเรื่องราคาเนี่ย
เออ
อืมทำแบบหาช่างยากเลยนะฮะ นี่แล้วงานปูกระเบื้องก็ดีนะอันนี้พี่ใช้ของเออชักโครกวันพีซไหมพี่ ใช่ไหม
ชักโครก
ชักโครกที่เป็นวันพีซแบบชิ้นเดียวอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อชิ้นเดียวใช่ชักโครกชิ้นเดียว
นี่ครับท่านผู้ชม อ่าก็ยี่ห้อก็ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนาะตรงนี้แล้วกระเบื้องพวกนี้พี่ก็เออซื้อมาที่ไหนครับเนี่ย
ซื้อมา จำไม่ได้แล้วไปทางบ้านค่ายอ่ะ
อ๋อครับ
ป้ายสีน้ำเงิน
โอเคครับพี่นี่นะฮะก็ประมาณนี้
<laughs>
มีบัวมีอะไรด้วยมากสวยมากโอเควันนี้ก็รบกวนพี่ตั้มเยอะแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่มาให้ข้อมูล
ครับ
เดี๋ยวพี่ตั้มฝากนิดนึงระหว่างซื้อของเองกับจ้างแต่ค่าแรงช่างสำหรับที่คนเขาไม่รู้ข้อมูลอะไรพี่ตั้มช่วยแนะนำสักนิดนึงครับพี่
อืม ครับ เสียเวลาซื้อของเองจะดีกว่าเพราะว่าทุนทุนไปได้เยอะ
ครับ
เออ
แล้วถ้าจ้างค่าของค่าแรงอะครับพี่
ค่าของค่าแรงก็ ต้อง วัดดวงกันหน่อย
วัดดวงกันว่าอาจจะได้วัสดุเหล็กที่อะไรหรือว่าเราไม่รู้เนาะ
<laughs> ว่าเออจะดู ใช่ใช่วัสดุก็เราไม่ได้ซื้อเองอ่ะเราไม่รู้ขนาดเหล็กเท่าไหร่ไง
ครับแล้วก็ต้องถามช่างเขาว่าให้เอ่อให้วัสดุอะไรเราบ้างถ้าค่าของค่าแรง
ใช่ เออ เออให้วัสดุอย่างนั้นดีกว่าใช่
อ่าครับนี่นะครับแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็แนะนำค่าของค่าแรงถ้าไม่ได้มีข้อมูลเยอะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วมาถ่ายได้รับชมนะครับวันนี้ผมกับพี่ตั้มก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพี่ตั้มนะครับสวัสดีครับ
อ่า ครับผมขอบคุณครับ